คนที่ชอบพูดยังไงเขาก็ชอบ คนไม่ชอบทำดีให้ตายยังไงเขาก็ไม่ชอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มานั่งพูดคุยเนาะ เป็นกำลังใจนะคะ จากหลายเรื่องราว อันเนี้ยเนาะ จริงๆเลยนะ พูดตรงๆเลยนะ คนเราเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหน เราจะต้องเจอนะ คนทั้ง คนชอบและไม่ชอบนะคะ แต่ ชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ว่าเราทำอะไรนะคะเนาะ เราต้องยืนหยัดอยู่ในมุมที่เราเป็น ตัวเรา จะวิ่งตามหรือทำแบบอย่างคนอื่นได้นานขนาดไหน ถูกไหม ตัวเราเองเนี่ย สิ่งปัญหาหรือการรับผิดชอบ ปัญหาของตัวเองเนี่ย มันก็มากมายอยู่แล้ว ทีนี้ เราจะมาฟังคนที่เขา มองในแง่ลบกับชีวิตเราหรือไม่เข้าใจกับปัญหาของเราเมียฝรั่งเนี่ย ตรงนี้บอกตรงๆเลยว่า ขอบคุณทุกแนวทางนะคะ เพราะยังไงเราก็เคลียร์ไม่ได้เนาะ เรื่องราวที่ยายจ๋าเอามาเล่าพูดคุยนะคะ เป็นเรื่องราวของเพื่อนพี่ที่อนุญาตน้องๆที่ได้พูดคุย ได้ให้กำลังใจกัน ได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังว่านี่คือความจริง ถามว่ามันทุกข์ขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกข์จริงพี่น้อง สุขมันก็มีจริงนะ ชีวิตมันมีหลายเรื่องราวหลายรสชาตินะคะ หลายหลายหลากหลายแบบกับปัญหาเมียฝรั่งเนาะ ถามจริงเถอะใครบ้างไม่อยากโชคดี วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโชคดีได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณจงภูมิใจในสิ่งนั้น และเติมเต็มสิ่งนั้นให้มีความสุขในหัวใจตัวเองนะคะ แล้วนึกมองเถอะว่า เขาเรียกว่า ร้อยละถึง 15% ไหมที่ได้ความโชคดีขนาดนั้น มีผัวที่ดี ผัวรวย ผัวรัก ไม่ต้องให้ทำงานดูแลครอบครัวเราให้เราได้ทุกอย่างนะ เป็นซินเดอเรลล่า ไม่ขัดใจ ฉันเป็นใหญ่ในบ้าน ฉันได้ถือเงินทุกอย่างเนี่ย มีจริงเหรอนะคะ มันก็มี นั่นคือบุญวาสนาของคุณ แต่ในมุมมองและบ้านของยายจ๋าเนี่ย เป็นบ้านปรับทุกข์ เราเอามุมความทุกข์ความสุข หรือว่าปัญหาแบ่งแชร์บทเรียนการเรียนรู้ในต่างแดนมาเล่าสู่กันฟัง ยายจ๋าขอบคุณเลยนะ ขอบคุณทุกๆเรื่องราว ทุกๆเจ้าของเรื่องนะคะ ยิ่งยายจ๋าไปเจอ YouTube ช่องไหนที่พูดถึงประสบการณ์ชีวิตจริง ที่กำลังเจออยู่ เหมือนกับเจอปัญหาครอบครัว ต้องย้ายไปอยู่บ้านฉุกเฉินนะคะ นั่นมันเป็นความรู้ที่คนมาอยู่ต่างแดน เกิดปัญหาชีวิตแล้วเราจะต้องไปยังไง มองหาสิ่งที่มีประโยชน์ มองหามุมที่ช่วยเหลือกันได้นะคะ ตรงนี้ต่างหากเป็นหัวใจ ที่มันเกิดขึ้นในช่องยายจ๋าเบลเยี่ยมนะคะ จากเรื่องราวพี่น้อง จากการแบ่งแชร์พูดคุยช่วยเหลือนะคะ ถึงแม้วันนี้เรานะคะไม่ได้อะไรมากมาย แต่อย่าลืมว่าเวลาที่เราไม่มีใครเนี่ย พอเราได้พูดได้ระบายออกมา มันจะมีพลังไหมอะตอนที่เราแย่เราจะคิดอะไรไม่ออกนะคะพี่น้องคะตัวเนี้ยยายจ๋าก็เคยเป็น แต่ทีเนี้ยพอเราได้ในสิ่งนี้จากวิดีโอของเพื่อนพี่เป็นตัวอย่าง สองนะคะจากพี่เพื่อนที่คอยตำหนิติแล้วก็ชักจูงในสิ่งที่ดีนะคะสามเนาะเรามาคิดดัดแปลง นะคะปัญหาของคนอื่นที่เรายังไม่ทันเจอเนี่ยเพื่อระวังตัวเองนะคะอันนี้คือหัวใจของชีวิตในต่างแดนอันนี้คือหัวใจที่ยายจ๋าทำวิดีโอดราม่าชีวิตชาวบ้านนะคะชีวิตพี่ๆเพื่อนๆแต่เราได้รับอนุญาตมาส่งต่อ ให้ทุกคนได้รู้นี่คือความจริงอย่างช้ำกับเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง จริงๆอันนี้พูดร้อยเต็มร้อยเลยไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหนถ้าคำว่าเงินขาดตกบกพร่องเนี่ย เราต้องเกิดปัญหาทันทีเพราะที่นี่ก็ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนบ้านยายจ๋าสามีเป็นคนรับผิดชอบแต่สมมุติว่าสามีไม่ไหวเราก็ต้องช่วยถูกไหมเราก็ต้องช่วยแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราเจอคือเขายังไหวและเงินที่เราเก็บทำงานเราก็ไม่ได้ไปสำมะเลเทบะหรือ ช่วยเหลือครอบครัวจนไม่เหลือติดตัว อย่างน้อยการวางแผนของแต่ละบ้านมันแตกต่างกันนะคะมันแตกต่างแตกมุมมอง เนาะการฟังเรื่องราวก็เหมือนต้องใช้วิจารณญาณนะคะในมุมไหนที่มันมีประโยชน์แก่เรา เนาะในมุมไหนที่มองว่ารู้สึกมีพลัง ในมุมไหนที่รู้สึกว่า เนาะมันได้เสมอถ้าเรามองในแง่ดี นะคะแต่บางคนกลับไม่ใช่นะคะบางคนไม่เห็นด้วยเขาก็จะแสดงออกมาในตรงแต่จริงๆแล้วมุมตรงนี้ก็เป็นสิ่งดีเหมือนกันนะคะจะทำให้ยายจ๋าได้ปรับตัวนะทำให้น้องเขาได้เห็นว่าเจ้าของเรื่องราวได้เห็นว่านะจริงนี้มุมนี้ยายจ๋าก็ไม่ได้แนะนำแล้วก็อาจจะเป็นพลิกนะเป็นมุมพลิกความคิดพลิกชีวิตของเจ้าของเรื่องก็ได้นะคะอันนี้คือความจริงกับการที่มาบอกเล่าเรื่องวิดีโอเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะไม่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะมันเป็นแนวคิดของท่านแต่ละคนเนาะคอมเมนต์เข้ามานะคะเพื่อที่จะเป็นพลังหรือเสริมเติม ให้ยายจ๋านะคะว่าจุดนี้คุณควรเพิ่มแบบนี้หรือว่าสิ่งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะยายจ๋าเติมให้หน่อยนะคะจะดีใจมากๆเนาะเพราะว่า คุยเรื่องของเพื่อนเนี่ยมันเยอะแยะมันเป็นเรื่องของคนอื่นนะมี FC พี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาถามว่าอ๋อคุยเรื่องคนอื่นให้ฟังเหรอคะใช่ค่ะนะคะบ้านนี้คือพลัง แห่ง ชีวิตเมียฝรั่งหลากหลายปัญหาและมันเป็นประสบการณ์จริงที่เจอกับเพื่อนพี่นะคะและยิ่งตอนปันเนี้ยปัญหาคือสามีตาย ตัวเองเจอปัญหาอะไรอันนี้ยายจ๋าก็ทำหลายหลายวิดีโอมาแล้วนะแต่ต้องเริ่มต้นจากการอนุญาตจากเจ้าของเรื่องนะคะเหมือนวิดีโอสุดท้ายที่สามีเสียเนี่ยไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ยังไงเนี่ยตรงที่ว่าพี่เขาอยากมาส่งต่อตรงที่ว่า ชีวิตคิดว่าตัวเองสบายคิดว่าเขาดูแลตัวเองได้ยันตายแต่เขากลับตายจากโดยที่เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยในต่างแดนเสียเปรียบวันนี้รู้สึกเศร้ารู้สึกเหงาจะอยู่ยังไง เพราะไม่มีเขาเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำอยากให้ทุกคนวางแนวทางหลายคนอาจจะบอกว่า ได้ผัวก็อยากให้ผัวดูแลทุกอย่างป้าทำไมเราจะต้องมาทำงานทำไมเราจะต้องเรียนรู้อันนั้นก็จริงนะคะ แต่อย่าลืมว่า ชีวิตมันไม่แน่นอนเราไปก่อนถือว่าโชคดีไปนะกับสามีคนที่รักเนี่ยแต่ถ้าเขาไปก่อนแล้วเรายังอยู่ ปัญหาที่กองอยู่ตรงนี้ ยิ่งถ้าผัวมีลูกมีเต้าสมบัติเก่านั่นนี่ สารพัดที่มันจะมาและเราไม่มีความรู้ ไม่มีเพื่อนหรือว่าไม่มีอะไรที่เข้ามาได้เลยเนี่ย ทุกนะทุกนะคะในต่างแดนมันไม่ใช่ภาษาบ้านเรา แล้วเพื่อนช่วงโควิดแบบนี้จะวิ่งหากันก็ลำบากได้คุยกันบ้างโอเคทางสายนะคะการจะวิ่งไปช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือมานอนพักอาศัยด้วยตอนนี้ไม่ได้เลยนั่นคือความจริงที่ต้องยอมรับในสถานการณ์ในตอนนี้ สภาพของชีวิตในต่างแดนนะคะเมืองไทยเราหิ้วกระเป๋าไปนอนบ้านน้าบ้านอาห้องเพื่อน นะก็คือ คนไทยใช่ไหม แต่ที่นี่เพื่อนโอเคตั้งใจที่จะช่วยเพื่อนได้เสมอแต่เพื่อนก็มีผัว เอาตรงๆนะคะเพื่อนก็มีลูกมีพ่อแม่ต้องดูแลมีงานต้องรับผิดชอบ เนาะเราก็เพียงได้เป็นพลังกำลังใจ เมื่อก่อนยังสะดวกหน่อยแวะมานอนมาอะไรได้แต่ปัจจุบันเนี้ยโรคโควิดมันก็ร้ายแรงที่ทำให้เราก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะเราไม่มีแค่ตัวเราคนเดียวเรามีทั้งสามีมีทั้งพ่อปู่นะตัวยายจ๋านะคะมีทั้งลูกทั้งหลานใช่ไหมมันก็ต้องดึงตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง นะทุกๆคนต้องทำเพื่อตัวเองอยู่แล้วนะคะตรงนี้ต่างหากเป็นหัวใจที่อยู่ในต่างแดนแต่ถ้าเกิดปัญหาแล้วเราได้คุยกับเพื่อนพี่นะได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกอดกันยามไม่มีใครหรือยามลำบากได้แนะนำในสิ่งที่ดีที่มันช่วยเหลือกันได้อันเนี้ยจงทำนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ให้ คุณรู้สึกดีย้อนหลังนะคะในสิ่งความสำเร็จตรงนี้นะ นี่คือจุดหนึ่งที่ยายจ๋าอยู่แล้วก็อยากบอกทุกท่านว่าขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกๆแนวทางนะคะทุกๆคอมเมนต์ที่มาคอยเสริมเติมพลังกำลังใจให้ยายจ๋าและเจ้าของเรื่องราวทั้งหลายที่ยายจ๋าเอามาพูดคุยเนาะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่เห็นต่างนะคะเพราะนั่นคือแนวทางเพิ่มเติมจากมุมมองที่เราเคยได้ฟังได้คุยเนาะการเห็นต่างไม่ใช่ความผิดนะคะยายจ๋ามองว่าเป็นแนวคิดที่ดีที่เราควรระวังเราควรเสริมหรืออาจจะมีมุมเพิ่มเติมให้กับตัวเราได้อันนี้คือหัวใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกวินาทีมีค่าเนาะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังนะคะคนไหนที่โชคดีได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังต้องการก็ขอให้โชคดีตลอดไป เนาะให้ได้สมหวังตลอดกาลนะคะให้มีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะคะอีกคนหนึ่งอีกถ้าคนไหนเจอปัญหาหรือยังไม่โชคดีจงนึกถึงว่าวันนี้ เรายังดีกว่าเมื่อก่อน ชีวิตเราต้องมีทางออกนะเข้มแข็งเนาะจงภูมิใจในตัวเองถึงแม้เราจะไม่โชคดีเหมือนใครแต่เราก็ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเราเพื่อตัวเราและครอบครัวของเรานะคะคลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และสุขสมหวังในสิ่งที่หวังนะคะอยากได้เนาะแล้วก็เจอคนดีที่รักเราดูแลเราช่วยเหลือเราได้และรักครอบครัวของเรานะคะสวัสดีค่ะ